สวัสดีอา สวัสดีดีดาดานาโกตาตาตานานาโนโอปีนานาดูนา
การงาน
นานา
อาชีพ
นาดี
คำชี้แจง
นาดีเด
นักเรียน
นาเดีย
วาดภาพ
อาอา
กระเป๋าเป้
ตาตาเบ
และ
เย
เขียน
เย
อธิบาย
ตานา
ขั้นตอน
ตาโต
ของ
ว
การ
นา
ทำความ
ตาปา
สะอาด
ลาอา
ต่อไปนี้
วะมาดี เน
นำอุปกรณ์
นะโนโน
การ
ตา
เรียน
เลีย
ออกจาก
ตาตา
กระเป๋า
ตาตา
ให้หมด
นาโน
และ
เน
เอา
นาว
เศษฝุ่น
เยเย
เศษขยะ
เนา
ทิ้ง
อี
นำไปซัก
นานาตา
ในน้ำ
นานา
ผสม
ตาเด
ผงซักฟอก
วะนาเด
จงสะอาด
วะนา
สาม
ดาว
นำกระเป๋า
นาน้ำเต้า
ที่ซัก
ดีตา
ในน้ำ
นานา
ผสม
ดาเด
ผงซักฟอก
วะดาดอ
แล้ว
เล
ล้าง
นา
ในน้ำ
นานา
สะอาด
นานา
สอง
ตอ
ถึง
ดี
สามครั้ง
ดำดำ
จน
เด
หมดคราบ
นานา
ผงซักฟอก
ตอดาดอ
สี่
ดี
นำออก
นานา
ผึ่งแดด
เดเด
ให้แห้ง
นาเย
สนิท
นา
แล้ว
เล
นำกลับ
นานา
ไปใช้ใหม่
นานา
คำชี้แจง
นาเดเด
สอง
ตอ
นักเรียน
นาเย
เขียน
เย
อธิบาย
นาเนนา
ขั้นตอน
ตาตอ
ของ
ตอ
การ
นา
ทำ
นา
ความ
วา
สะอาด
นานา
รองเท้า
นอนา
หนัง
นา
และ
เน
รองเท้า
นานา
ผ้าใบ
นานา
ต่อไปนี้
อบาอี
รองเท้าหนัง
นอนานา
เตรียมวัสดุ
เนคือ
อุปกรณ์
นาดอ
ในการ
ดาดา
ทำความ
ดากา
สะอาด
นาอา
เคาะฝุ่น
นะ ดาเด
ออก
วะ
จากรองเท้า
ดาดนา
ใช้
นาย
แปรงขนอ่อน
ดาเดรอ
ปัดฝุ่น
ดาเด
ที่
ยี
เกาะติด
ดาดิ
รองเท้า
ดานา
ให้ใช้
นาดาน
เศษผ้า
นานา
ชุบน้ำ
ดานา
บิดหมาด
ดานา
หรือ
ยี
น้ำ
น้ำ
ผงซักฟอก
ดาดอ
เช็ดถู
เดดื
แล้ว
นา
ใช้ผ้า
ดานา
แห้ง
เย
เช็ด
เย
อีกครั้ง
นานา
ขัด
นา
รองเท้า
นานา
ให้เงางาม
นานา
โดย
เด
ใช้
นา
ผ้าแห้ง
นาเด
หรือ
ดี
แปรง
เบ
ขนอ่อน
เดนา
ป้าย
ตา
ครีม
ดี
ขัด
นะ
รองเท้า
ดอกไม้
แล้ว
เล
ขัด
นะ
ถู
ดู
จน
ดู
เงางาม
นะนะ
รองเท้า
ดอกนา
ผ้าใบ
ดอกนา
หนึ่ง
เด
แกะเชือก
เดเย
ผูกหู
บดู
รองเท้าออก
ดอกนาดอ
สอง
ดอ
นำไปแช่
ดอเด
ในน้ำ
นะนะ
ผสม
ลาดู
ผงซักฟอก
ดอดาดอ
สาม
ดา
แล้วไป
เดินดา
ใช้แปรง
ดาดี
ขัด
นะ
ให้สะอาด
นาดา
ล้างน้ำ
นานา
สะอาด
ดาอา
ใช้
นาย
การ
ดา
ใช้กระดาษ
นานานา
ชำระ
ทำนะ
หุ้ม
โน
สี่
ดี
นำไปผึ่งแดด
กะเอเด
ให้แห้ง
ดาเน
โดย
โย
ยกหัว
ดอกวะ
รองเท้าขึ้น
ดอกนะ อะดอกเออเอออา